เกษตรทำเงินสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆพี่น้องชาวสวนทุเรียนมือใหม่และผู้ที่สนใจในการปลูกทุเรียนครับ สวัสดี มาพบกับนะครับสวนทุเรียนในพื้นที่จังหวัดเชียงรายของมิเซมนะครับ วันนี้ เรามาเน้นย้ำกันเรื่องของการใส่ปุ๋ยอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่ปลูกทุเรียน นะครับ ในระยะเวลาไม่เกินหกเดือนนะครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่าทุกคนเข้าใจ มากน้อยขนาดไหนในเรื่องของการใส่ปุ๋ยนะครับทุกคนนะครับต้นนี้มีอายุ การลงปลูกนะครับ อยู่ที่สองเดือนนะครับ ทุกคนสองเดือนนะครับ จะมาแนะนำว่าสำหรับคนที่ปลูกไม่เกินหกเดือน ควรจะใส่ปุ๋ย ตรงไหนนะครับ อันนี้สำหรับปุ๋ยทางดินนะครับ แนะนำแบบนี้ครับ สำหรับการปลูกทุเรียนใหม่เนี่ยรากทุเรียนจะยังไม่สามารถที่จะเดินออกไปหาอาหาร ในระยะของขอบทรงพุ่มนะครับ หรือปลายทรงพุ่มนั่นเองนะครับ เพราะอะไรเพราะว่าเรากำลังปลูกใหม่ครับ รากเขากำลังเดินทางครับรากเขากำลังขยายบางทีต้นทุเรียนของเราที่เราซื้อมาต้นเล็กต้นกลางต้นใหญ่อะไรเงี้ยนะครับ ไม่รู้ว่า เขาเดินไปถึงขนาดไหนแล้วแต่ ในในรูปแบบที่ผมทำมาเนาะก็ถือว่าค่อนข้างจะประสบความสำเร็จ วันนี้ผมจะมาแนะนำแบบนี้ครับสำหรับคนที่จะใส่ปุ๋ยเนาะ อ่าเป็นแล้วก็ไม่มีปัญหาสำหรับคนที่ยังไม่เป็นนะครับ ตอนนี้ ถุงดินเดิมนะครับ คือตุ้มดินเดิมนะครับ อยู่ในระยะนี้เห็นไหมครับทุกคน อยู่ในระยะนี้ ตอนนี้ผมลงปลูกไปแล้วสองเดือนนะครับ ผมจะขยายทรงพุ่ม นะครับ ในการให้ปุ๋ยนะครับ ออกมาอีกหนึ่งฝ่ามือนะครับหนึ่งฝ่ามือในระยะนี้เลยนะครับหนึ่งฝ่ามือแบบนี้เห็นไหมครับพี่พี่เพื่อนๆจะเห็นเม็ดสีขาวๆฟ้าๆนี่นะฮะ เนี่ยนะครับ ผมจะใส่ประมาณนี้ครับใส่ อ่าอยู่ ครั้งละสองเดือนนะครับสองเดือนนะสองเดือนเนี่ยผมจะใส่ ระยะนี้อันนี้คือสองเดือนแรกเดี๋ยวนะครับเดือนต่อไปเนี่ยจะเข้าเดือนที่สามและเดือนที่สี่ผมจะขยายออกมาอีกนิดนึงนะครับอีกหนึ่งฝ่ามือประมาณนี้ นะครับเดือนที่สามเดือนที่สี่จะอีกหนึ่งฝ่ามือประมาณนี้นะครับเพราะอะไรเพราะว่าอ่ารากของเขาเนี่ยผมเชื่อว่าเขาน่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับตั้งแต่ อ่าตั้งแต่ลงปลูกมาเนี่ยค่อยๆให้มาไล่ๆไล่ๆมาเราก็ล่อปุ๋ยมาเรื่อยๆประมาณแบบนี้นะครับ จนครบหกเดือน นะครับถ้าครบหกเดือนแล้วผมก็จะ ให้บริเวณรอบทรงพุ่มนะครับหรือปลายทรงพุ่มเนาะ เวลาให้ก็ หว่านเม็ดปุ๋ยเข้าไปข้างในนิดนึงนะครับเสมอปลายทรงพุ่มนิดนึงแล้วก็ออกมานอกปลายทรงพุ่มนิดนึงแบบนี้ครับ รอบนี้เลยนี่แหละคือเทคนิคของผมที่ผมจะแนะนำนะครับสำหรับคนที่ตั้งแต่ลงปลูกจนถึงหกเดือนนะครับสำหรับคนที่ ปลูกเกิน หกเดือนไปแล้วนะครับหกเดือนไปแล้ว อย่างที่ผมแนะนำก็คือว่า เราจะหว่านนะครับ รอบทรงพุ่มนะครับ หว่านแบบไหนรอบทรงพุ่มพี่ๆเพื่อนๆอย่าลืมนะครับเนี่ย ทรงพุ่มทุเรียนตอนนี้อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับแนวดิ่งเป็นนี้อ่าปื๊ดเนี่ยฮะ จะอยู่ตรงบริเวณหัวสปริงเกอร์ตรงนี้นะครับแล้วขยับออกมา ขยับออกมาเนี่ยระยะการหว่านของผมเนี่ยจะประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ เซนนะครับหว่านโรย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 ไปแบบนี้นะครับ รอบทรงพุ่มเลยแล้วที่สำคัญนะครับ แนะนำเนาะ คือหว่านเข้าไปข้างในทรงพุ่มบ้างนิดหน่อยนะครับแบบเนี้ยนะฮะ หว่านเข้าไปในทรงพุ่มบ้างนะครับเพราะว่าข้างในทรงพุ่มเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับก็มีรากฝอยที่หาอาหารอยู่เหมือนกันแต่ จะสู้แบบปลายปลายทรงพุ่มแบบนี้ไม่ได้ปลายรากแบบนี้ไม่ได้เพราะว่า ตรงข้างนอกแบบนี้จะมีเยอะนะครับก็เอามาเป็นเทคนิคฝากพี่ๆเพื่อนกันละกันนะครับเผื่อ บางทีนะครับความเข้าใจของเราก็เอาของผมไปเป็นอีกแนวทางหนึ่งในการที่จะสนับสนุน ในเรื่องของวิธีการนะครับพี่ๆเพื่อนๆก็สามารถตัดสินใจได้ว่าอ๋อทดลองแบบนี้แล้วมันได้มันได้ประมาณนี้รอบนี้ลองลองทดลองตามผมดูนะครับก็จะได้อีก อ่าเขาจะได้อีกผลลัพธ์หนึ่งหรือเปล่านะครับอันนี้เป็น วิธีการที่พี่ๆเพื่อนๆจะสามารถ พิสูจน์ได้ด้วยตนเองครับเกษตรทำเงินทำแล้วเข้าใจทำแล้วมีความสุขนะครับ